Hi สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เจเจ้ บอลเต็ง ช่องวิเคราะห์บอลทีเด็ดฟุตบอล ที่จะนำพาพี่ๆนักลงทุนทุกท่าน ไปสู่ความรวยความปังในทุกๆค่ำคืนกันนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมเลยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะคะ มาดูคู่แรกกันเลยค่ะ เป็นคู่บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางแมนยูนะคะ ไม่แพ้ใครเลย ชนะไป สอง เสมอไปถึง สาม ส่วนทางไบรตันนะคะ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอไป สาม เช่นกันค่ะ แล้วก็มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันนะคะ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต้มสะสมทั้งหมดมีอยู่ เจ็ดสิบสี่ แต้ม แข่งไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ หก ได้ประตูไปถึง เจ็ดสิบสาม ประตู และเสียไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตู ส่วนอันดับที่ สิบห้า นะคะ เป็นของไบรตัน แต้มสะสมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แต้ม แข่งทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ สิบสี่ แพ้ สิบห้า ได้ประตูไป สามสิบเก้า ประตู และเสียไปทั้งหมด ห้าสิบสี่ ประตูค่ะและสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้งสองทีมนะคะ พบกันทั้งหมด สิบแปด นัด แมนยูชนะไปถึง สิบสาม นัดเลยทีเดียว ส่วนไบรตันนะคะ ชนะไป สาม ครั้งและเสมอแบ่งแต้มกันไป สอง ครั้งค่ะ สภาพความพร้อมโดยทั่วไปของทางแมนยูไนเต็ดนะคะ เวลานี้นะคะ ได้เตะไปทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสี่ นัด โดยเกมลีกล่าสุดนะคะ ได้เปิดบ้านนะคะ เสมอเซาแธมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และตอนนี้นะคะ ต้องไปเช็คความพร้อมของทางแฟตนะคะ ที่หายป่วยจากโควิด แต่แข้งบราซิเลียนต้องดูเรื่องสภาพความฟิตสำหรับนัดนี้ด้วย ว่าจะถูกวางลงเล่นในตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่านะคะ ส่วนทางเนมันยามาตินนะคะ ยังคงมีอาการเจ็บบริเวณหน้าแข้ง ส่วนเอนดิสันคาวานี่ที่ยังเจ็บขาหนีบอยู่ในช่วงวอร์ม ก่อนเกมก่อนจบเกมกับเซาแธมป์ตันนะคะ และต้องมาดูอาการของแฮร์รี่ แม็กไกวร์เช่นกัน แม้ช่วงหลังจะถูกวิจารณ์ถึงผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่คงยังได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพเช่นเดิมในนัดนี้ค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมทางไบรตันนะคะ เกรแฮมพอตเตอร์นะคะ เกมล่าสุดบุกไปชนะวัตฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ ทำให้เตะไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ในทางอิฟบิทซูมานะคะ พร้อมสตาร์ทโดยแข้งทีมชาติมาลีกลับมาจากการเล่นศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะคะ เลอันโดหายโควิดกลับมาตั้งแต่เมื่อสุดสัปดาห์ และในเกมนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงแทนที่แดนนี่ เช่นเดียวกับอเล็กซิส ที่น่าจะถูกใส่ชื่อเป็นตัวเลือกในทีมหลังไร้ปัญหาเรื่องโควิด และอย่างไรก็ตาม เอนอกแอมเวปู และเจเรมี่ ก็ยังต้องคงชวดกันต่อไปเหมือนเดิมจ้า และความน่าจะเป็นของคู่นี้นะคะ เจเจมองว่าการพบกันล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนี้ของทั้งสองทีมที่พบกันมา แมนยูชนะไปถึง หก เลย ไบรตันชนะไปแค่สอง แล้วก็ไม่เคยจบด้วยผลที่เสมอกันเลยนะคะ เกมนี้เจเจก็เลยอยากจะให้หันไปที่แมนยูกันมากกว่าค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นคาร์ดิฟเจอกับโคเวนทรีนะคะ ในทางคาร์ดิฟอยู่ในอันดับที่ ห้า แต้มสะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แต้ม แข่ง สี่สิบหก ชนะ สิบเก้า เสมอ สิบหก แพ้ไป สิบเอ็ด ได้ประตู หกสิบแปด ประตู เสียไป ห้าสิบแปด ประตู และทางโคเวนทรีเองนะคะ แต้มสะสมอยู่ที่ ห้าสิบห้า แต้ม แข่ง สี่สิบหก เช่นกัน ชนะ สิบสี่ เสมอ สิบสาม แพ้ไป สิบเก้า ได้ประตูไป สี่สิบเก้า ประตู เสียประตูไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตู สถิติการพบกันทั้งหมดนะคะ พบกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง คาร์ดิฟชนะไปถึง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนโคเวนทรีชนะไป ห้า ครั้งนะคะ และเสมอแบ่งแต้มกันไป หก ครั้งจ้า และมาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะคะ ในทางคาร์ดิฟนะคะ ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง และทางโคเวนทรีนะคะ ไม่ชนะเลยนะคะ เสมอไปถึง สี่ ครั้ง และแพ้ไป หนึ่ง ครั้งจ้า มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะคะ ในทางคาร์ดิฟ กุนซือสตีฟมอริสัน ล่าสุดนะคะ บุกแพ้มิลวอลหนึ่งประตูต่อสอง หยุดผลงานคว้าชัยชนะติดต่อกันมาถึง สาม เกมแล้ว สภาพทีมไม่มีชอนมอริสันกองหน้าที่บาดเจ็บ นอกนั้นไม่มีปัญหา แดนหน้าต้องตัดสินใจอีกว่าจะให้โอกาสอูเช่นะคะ ลงตัวจริงในนัดนี้หรือเปล่า ส่วนในทางโคเวนทรีซิตี้ มาร์คโรบินนะคะ กุนซือโคเวนทรีพาทีมบุกชนะเรดดิ้ง สามประตูต่อสอง กลายเป็นชัยชนะเกมที่ สาม เท่านั้นจาก สิบสอง เกมล่าสุดที่ผ่านมา ส่วนในสภาพทีมต้องทดสอบความฟิตของแม็กนะคะ ศูนย์หน้าตัวเก่งที่เจ็บ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน แดงหน้า แดนหน้านะคะ วิกเตอร์นะคะ โยคูเลสนะคะ ยังพร้อมลงเป็นตัวจริงในเกมนี้เช่นเคยค่ะ ส่วนความน่าจะเป็นของคู่นี้นะคะ มองไปทางที่คาร์ดิฟนะคะ แพ้เกมแรกในรอบ สี่ เกม หลังจากชนะรวดมาถึง สาม เกมก่อนหน้านี้ และมาเจอกับโคเวนทรีที่เพิ่งชนะเกมที่ สาม จาก สิบสอง เกมหลังสุดในลีก คาดว่าเกมนี้น่าจะสูสีกันเลยทีเดียว แม้เจ้าบ้านจะดูเหนือกว่านิดๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วเจเจมองว่าผลออกมาเป็นเสมอแน่นอนค่ะ และสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะคะ เจเจขอฝากพี่ๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจในวันต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ